หน้าที่พลเมือง ป สี่ หนึ่ง ประชาธิปไตยหมายถึงข้อใด ตอบ ช้อยที่หนึ่ง ระบบการปกครองที่ยึดเสียงส่วนใหญ่ สอง ข้อใดไม่ใช่การมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สี่ ไม่ไปออกเสียงเลือกตั้งผู้แทน สาม ใครเป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ตอบ ช้อยที่สาม ตา ต้ามากกว่า น่าจะต้า แต่เขาลืมเติมไม่ถูก
ตา
ต้าตั้งใจเรียนหนังสือ สี่ ใครแสดงออกถึงการมีประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สอง แก้วรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนทุกคนในกลุ่ม ห้า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สอง ถือตนเองเป็นใหญ่ หก ถ้าทุกคนเป็นพลเมืองดี จะเกิดผลดีต่อชุมชนและประเทศชาติอย่างไร ตอบช้อยที่สี่ ถูกทุกข้อ เจริญก้าวหน้า มีมีความสงบสุข ผู้คนรักสามัคคีกัน เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของประชาธิปไตยในครอบครัว ตอบช้อยที่สอง ผู้หญิงต้องอยู่ในผู้หญิงต้องอยู่บ้าน ห้ามออกไปข้างนอก แปด การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย ช่วยพัฒนาชุมชนอย่างไร ตอบช้อยที่สอง ทำให้ชุมชนมีความสงบสุข เก้า
หากมี
หากมีการโต้แย้งกันของสมาชิกในกลุ่ม ควรใช้วิธีใดแก้ไขจึงจะเหมาะสมที่สุด ตอบช้อยที่สี่ ใช้เหตุและผล สิบ สาธารณสมบัติของชุมชนข้อใดที่นักเรียนต้องช่วยกันดูแลรักษา ตอบช้อยที่สี่ถูกทุกข้อ ตู้โทรศัพท์ เสาไฟฟ้า ท่อน้ำระ ท่อน้ำประปา ท่อน้ำประปา สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่คุณธรรมของพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สี่ รักษาประโยชน์ของตน สิบสอง คุณธรรมข้อใดส่งเสริมให้พลเมืองดีเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตอบช้อยที่สอง
คารวธรรม
คารวธรรม สิบสาม ข้อใดคือคุณธรรมของการเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สาม การ การเห็นแก่ การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สิบสี่ ใครปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ตอบช้อยที่หนึ่ง ปยึดมั่นในระเบียบวินัย สิบห้า ข้อใดไม่ใช่บทบาทของผู้นำที่ดี ตอบช้อยที่สี่ สามารถทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง สิบหก ข้อใดไม่ใช่บทบาทของผู้ตามที่ดี ตอบช้อยที่สอง ขยันทำงานของตนเองอย่าง
เข้ม
เข้มแข็ง สิบเจ็ด การอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย นักเรียนควร วางตนอย่างไร ตอบช้อยที่สี่ เป็นทั้งผู้นำและผู้ตามที่ดี สิบแปด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประธานนักเรียน เป็นผู้นำลักษณะใด ตอบช้อยที่สี่ ผู้นำโดยการเลือกตั้ง สิบเก้า วิถีประชาธิปไตยมีความสำคัญอย่างไร ตอบช้อยที่สี่ ถูกทุกข้อ มีความเคารพสิทธิของผู้อื่น มีวินัยต่อตนเองและสังคม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยี่สิบ ใครมีคารวธรรม ตอบช้อยที่สาม ดาวให้ความเคารพแก่บุคคลที่อาวุโสกว่า ยี่สิบเอ็ด การปกครองระบบประชาธิปไตยถือว่าใครเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตย
อธิปไตยลูก
อธิปไตย ตอบช้อยที่หนึ่ง ประชาชน ยี่สิบสอง อำนาจอธิปไตยประกอบด้วยอำนาจสามฝ่าย ดังนี้ยกเว้นข้อใด ตอบช้อยที่สอง อำนาจทหาร ยี่สิบสาม พระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทางใด ตอบช้อยที่สี่ ประชาชน ยี่สิบสี่ อำนาจในการกำหนดกฎหมายคือข้อใด ตอบช้อยที่หนึ่ง นิติ
บัญญัติ
นิติบัญญัติ ยี่สิบห้า ประชาธิปไตยหมายถึงข้อใด ตอบช้อยที่หนึ่ง ระบบการปกครองที่ยึดเสียงส่วนใหญ่ ยี่สิบหก ข้อใดไม่ใช่การมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตย ตอบช้อยที่สี่ ไม่ไปออกเสียงเลือกตั้งผู้ ผู้แทนตามกำหนด ยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยมีการปกครองระบบประชาธิปไตยแบบใด ตอบช้อยที่สี่ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยี่สิบแปด อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศตามระบบประชาธิปไตยเรียกว่าอะไร ตอบช้อยที่สอง อำนาจอธิปไตย ยี่สิบเก้า ข้อใดเป็นการมีส่วนร่วมในการปกครองระบบประชาธิปไตยของประชาชน ตอบ
ตอบข้อไหนเนี่ย ยี่สิบเก้ามี
ตอบ
ถูก
ช้อยที่สี่ถูกทุกข้อ
ก็คืออะไรบ้างลูก
คือ ไปเลือกตั้งติดตามการทำงานของสส ติดตามผลงานของรัฐบาล สามสิบ การปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนเป็นการปกครองแบบใด ตอบช้อยที่หนึ่งประชาธิปไตย สามสิบเอ็ด หลักการปกครองในระบบประชาธิปไตยมีอะไรบ้าง ตอบ สอง สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค สามสิบสอง การปกครองระบบประชาธิปไตยของไทยพระมหากษัตริย์ทรงดำรงฐานะใด ตอบช้อยที่สอง ประมุขของรัฐ สามสิบสาม พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะหมายถึงข้อใด ตอบช้อยที่สี่ถูกทุกข้อ หนึ่ง ผู้ใดจะฟ้องร้องมิได้ สอง ผู้ใดจะดูหมิ่นมิได้ สาม ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ สามสิบสี่ อำนาจในการพิจารณาคดีความคือข้อใด ตอบช้อยที่สาม ตุตุลาการ
ตุลา
สามสิบห้า สามสิบห้า อำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากประชาชนเรียกว่าอะไร ตอบช้อยที่สอง บริหาร สิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาในอดีตจนเป็นที่ยอมรับของคนโดยส่วนรวม เรียกว่าอะไร ตอบช้อยที่สอง ประเพณี สามสิบแปด การเข้าแถวเคารพธงชาติแสดงถึงวัฒนธรรมที่ดีงามด้านใด ตอบช้อยที่สาม ความเป็นระเบียบ สามสิบเก้า วัฒนธรรมของคนไทยข้อใดมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ตอบช้อยที่หนึ่ง การแต่งกาย สี่สิบ ข้อใดคือวัฒนธรรมทางวัตถุ ตอบช้อยที่สอง สิ่งที่เป็นความเชื่อถือเชื่อที่
สืบ
สืบทอดกันมา สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ประเพณีและวัฒนธรรมไทยมีความสำคัญอย่างไร ตอบช้อยที่สี่ การสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สี่สิ สอง แบบแผนการดำเนินชีวิตของคนใน คนในสังคมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน
สืบ คืออะไร
คืออะไร ตอบช้อยที่สี่ วัฒนธรรม สี่สิบสาม วัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงอะไร ตอบช้อยที่สี่ ถูกทุกข้อ ความเจริญ ความเป็นระเบียบ ศีลธรรมอันดีงาม สี่สิบสี่ การจัดพิธีลอยกระทง เป็นความเชื่อเพื่อบูชาผู้ใด ตอบช้อยที่หนึ่ง พระแม่คงคา สี่สิบห้า พิธีทำ ทำขวัญข้าว เป็นความเชื่อเพื่อบูชาผู้ใด ตอบ ช้อยที่สาม ตอบช้อยที่สาม
พระแม่โพสพ
พระ พระแม่โพสพ
อืม
สี่สิบหก แบบแผนของพฤติกรรมที่เป็นที่ยอมรับกันทางสังคมเรียกว่าอะไร ตอบช้อยที่สาม บรรทัดฐานทางสังคม
ถูกต้อง
สี่สิบเจ็ด ข้อใดเป็นการปฏิบัติที่เรียกว่าวิถีชาวบ้าน ตอบช้อยที่หนึ่ง ในชนบทจะรับประทานอาหารด้วยมือ แต่ตอนนี้พัฒนาเป็นช้อนช้อนส้อมแล้วนะคะ สี่สิบแปด ข้อใดไม่ใช่เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของคนไทย ตอบช้อยที่สอง การเลี้ยงโต๊ะจีน สี่สิบเก้า ข้อใดคือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ ตอบช้อยที่สี่ การเคารพผู้อาวุโส ห้าสิบ ข้อใดกล่าวถึงประเพณีไทยได้ถูกต้อง ตอบ ช้อยที่หนึ่ง สิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา จบแล้วค่ะ